สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆเปลี่ยนนมให้เป็นวิปครีมกันนะคะ วัตถุดิบง่ายๆเลยมี สาม อย่างก็คือนมไขมันเต็ม ห้าร้อย กรัม แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง 15 กรัม แป้งข้าวโพดอีก 15 กรัมนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเอานมใส่ กระทะหรือหม้อ แล้วเอาไปตั้งไฟกลางค่ะ ต้มให้เดือดประมาณนี้นะคะ พอเดือดแล้วเราหรี่ไฟลง เพื่อที่จะตักฟองนมออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำซ้ำนะคะ เปิดไฟกลางพอนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ เปิดไฟแรงมาก พอได้ประมาณนี้ปุ๊บเราหรี่ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ตักออกเหมือนเดิมค่ะ ตักส่วนที่เป็นฟองนะคะออก ทำไปเรื่อยๆนะคะ คือขั้นตอนนี้จะทำไปจนกว่าที่ฟองนมมันจะลดน้อยลง อันนี้ไม่มีเวลาแน่นอน แต่ว่าในคลิปเนี่ยจับเวลาทำอยู่แบบนี้อยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ส่วนฟองนมที่ตักออกก็ทานได้นะคะ ลองทานดูแล้วไม่ต้องทิ้ง อร่อยมากค่ะ อารมณ์คล้ายๆฟองเต้าหู้ แต่อันนี้เป็นฟองที่เกิดจากนมค่ะ ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ถ้าสังเกตในคลิปเนี่ย ปริมาณนมในกระทะจะน้อยลงละ รอบนี้รอบสุดท้ายนะคะ พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้ว ตอนนี้เราเอามาพักไว้ที่อุณหภูมิห้อง หลังจากเย็นตัวลงแล้วที่อุณหภูมิห้องก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ประมาณ สิบ นาที เพราะต้องการความเย็นในการตีให้ขึ้นวิปนะคะ ระหว่างรอนะคะ เรามาเตรียมตัวแป้งข้าวโพด เติมน้ำอุ่นลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันดี จนเป็นเนื้อลักษณะเป็นเจลแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้จะมาเตรียมอ่างรองนะคะ รอง เอ่อ โบที่ใช้ตีอีกทีหนึ่ง เพราะว่าความเย็นจะช่วยให้เราตีวิปขึ้นง่าย หาโบที่ใหญ่กว่า โบที่ตีนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป ประมาณหนึ่ง แล้วก็เราเอา เอ่อ โบที่เราจะตีเนี่ยที่มีตัวนมอยู่ วางลงไปแล้วก็เติมน้ำแข็งข้างๆนะคะ ให้รอบๆ เพราะต้องการให้ความเย็นช่วย อันนี้โรยน้ำแข็งลงไปให้รอบๆนะคะ ภาชนะที่ใช้ตีไม่ควรจะใช้ เอ่อ ภาชนะที่ใหญ่กว่าปริมาณนมที่เราจะตีมาก เพราะว่ามันจะทำให้ตียากขึ้นฟูยาก ตอนนี้เราก็ต่อด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ สิบห้า กรัมใส่ลงไปนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี้ที่ละลายน้ำอุ่นแล้ว อันนี้เราขูดๆนิดนึงนะคะ ให้ ให้มันแบบว่าละลายเข้ากันดีกับน้ำ แล้วก็เทลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมที่ตีนะคะ ถ้าใครแรงดีจะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ แต่ในคลิปนี้จะใช้ ตัวเครื่องตีไข่ค่ะ ใช้ความเร็ว ความเร็วต่ำนะคะ อันนี้ลองตี สี่ นาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวจะตี สี่ นาทีให้ดูก่อนว่าหลังจาก สี่ นาทีแล้วผลลัพธ์จะออกมาประมาณไหน ผ่านไป สี่ นาทีนะคะ ตอนนี้เราได้ฟองนมหนานุ่มประมาณนี้ แต่ยังไม่ตั้งยอดสูงมากนะคะ เดี๋ยวจะลองตีต่อ อีกประมาณสัก สาม นาทีลองดู พอตีต่อนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นเส้น เห็นฟองเริ่มคมชัดขึ้นแล้วนะคะ แต่อันนี้คือเราไม่ได้ใส่สารเสริมอะไรมาก เหมาะกับการที่จะใช้เลยนะคะ จะดีกว่า เพราะว่า ทดลองเก็บ ข้ามคืนก็จะยุบตัว เพราะว่าอันนี้เป็นนมธรรมชาติที่ไม่ได้เติมแต่งอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงติดตามกันไว้นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะทดลองหาวิธีที่ว่าทำให้คงตัวกว่านี้ได้ไหม มีส่วนผสมอะไรเพิ่ม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจมาลงคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ